แมพี่น้องเอ้ยชมรถจนเบิดลมมันช่างมากขึ้นเปพิเศษเนาะเพราะว่าเข่าไปแย่งไม่เดียวเลยพ่อกระทืบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาต่อจากนั้นสาเนาะมางคนเข่าหน้าบางคนพี่น้องกัย oh okay ไม่ใหญ่ต้มาใหญ่ต้องเปียกตอนเราเองงาน่ะที่จะเขาเปียกไปนรอไง,งนีงแน่แหละงันใหญ่พอ งอว่าท่นเนาะเรยกกองว่าไหก้อนพี่้องเลยบอกพุทธอว่าดนี่เจ้า้ดูท่านนำรกไว้ม่งไ ท้ารเาแปดตับทีนี่าตั้งยึนไทยรู้ีกี่น้อเยกาอยู่บ้าน่ายว่าสามสี่สิบใไรก็ว่าสี่เนอแล้วี่ห้าสิบเอกองอะไรก็ทหาสกบกอแย่กันว่าขาวขาวแดง Ni ya ni. Ni mina dia oi. Eh you know that. ทำสิขึ้นบาทนี่ปุ่นใหม่ๆเนาะมักเครืงได้เนี่ยเพื่อมันลบมันเปลี่ยนทิศจริงหรอบิดพวกขอนง่วดมึงทิมันยอมไปยนามาลบมันอยู่มากขึ้นเนาะบริเวณแถวทาตังรถที่ทางอะไรจริรอ มเ็เ่าสะดังรุเแรกันเบื้งลบทะน้ำบุโรถคัเนี้น

บมาทาังไปาทาังนะเดี๋ยวมีตีกับจะโดดขึ้นมาเ,น,น,เน,น,นี่ยชิวักับพ่อกระเทือนเพราะว่าเขากับย่งยบพาสว่าเาทสอบยามันค้นเอาไปเจี่วออกไป้างในวารุปมาเนี่ยุมโหลดไปดับ từ mới mất thì nào người luôn luôn. Muốn... không có ขันยดลงเลยได้เลยเรียบร้อยทุกตำรวัดพี้องเลโอ้โหผมไม่ได้เอาข่าวมาแนนำคนดินเพื่อนของเราเอยมาแล้ว <c ười> เด็กสอบเล็กใส่เราหน่อยเด็กสอบโอ้หกสิบสามสอบโอ้โถมหลดหัวกับพวกหัวพวกนี้อีกแล้วคะโอ้ เราแยกสอบหกสิบามบอสิบตายหกสบ่อนตอนนี้ก็แล้วเนอกพี่ลองขาว่าวกนไรหกสิบก็สอบนะพี่ลองเขาหน้าเสกเดี๋ยวเอาู่กมาโอเคใจขึ้นกันเลยเดาไปต่ออยงันทางหนาพี่ลอง เอาน้ำสามสอบน้อขย่นออบออ้มันทมเือมันกวนกลามาขึ้นนาอเอออย่ามาไปไปทวเป็นต่อนะถระมาดานใหม่น้อนี่กับบาไดน้อวดสี่หาชิบสอบ ต่อจากงานบากคนเน,ะเน,ะนาะนี่ะเบอเอขึ้นหยับหยบเอขึ้นหยับ Rồi phải không? Là Lấy xốp, lấy xếp. Hả? Ừ. À? Lấy sạp gạo hủ này. 2 4 6 8 10 24, 68, สองสิบส,สี่หกสิบแปดสะสสองสี่หกสิบแปดเออสะเก่าสอบใหญว้ด้วเนาะเดี๋ยวเ,วเดี๋ยว เกินราะอายุไดนะ้หรอจังหวะตั้งลงสุกอ่อวเลยต่างหลักเลยเยัดจขอขนล่มก็ก็ได้ เนาะมาเฮือนเนาะพี่เนาะเอ่อพอดีไปเขาคีรี่อยางเงเนี่ยค่ไหลสี่สอบเนะาะข้ารถพ่นเนาะพี่นเอาะที่จริงก็เศร้าเศร้าเก่าสอบเ้าเอาสอบเครื่องอะไรอาจจว่าคนตัวเองนะคนบ้านตัวเองเนาะก็เลยเอาสอบเดียว่นาะผมไปด้วยร่วมเมื่อนี้ทังพ่นบางเสาเนาะเขาพอดีไหลสิบสี่สอบเนาะพี่น้นมมอนนง,งนะไหลสิบสี่กับสอบแต่ถือว่าโอเคอยู่พี่น้เนาะได้ทำแต่มันพอเขาแหง งานใหญ่ๆเนี่ยม okay. ันก็โอเคแต่งานหน่อยๆพวกรับประหลกเนี่ยก็ออยากคอยเลยนะพี่น้องอัดชูอะเนาะพี่น้องหน่อยใหญ่กัเฮดเบิร์ตพี่น้องเยไปพอกันนี่พี่หนาเนาะพี่น้องเอะบันกีบไปแพื่อฉันนี่พี่ต่อมันก็ไปน้ำเนาะพี่น้องไปผู้จัดการเนาะไปน้ำไปพี่น้องพอกันนี่พี่หนาบายดี